สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้อุ๊ชิตับมาเจอนกเหยี่ยวครับ นี่ครับนานๆจะเจอฝูงนกเหยี่ยวครับกำลังบินโฉบ นี่ครับบินโฉบพวก หนูนาหนูเล็กๆ ตามท้องไร่ท้องนา อ่าพวก ปูนาครับที่มันออกมาจากตามนี่ครับ พวก แมงกีชอนพวกอะไรนี่ครับพี่น้องที่มันออกมามาจากดินจากอะไรเพราะว่าตอนนี้เขาสูบน้ำเนาะพี่น้อง สูบน้ำจับปลานี่ครับน้ำหลาก ตอนนี้ก็เลย นกเหยี่ยวก็เลยมารวมตัวกันจับฝูง หาแมงกีชอนหาปูนาหากบ กบนงกบน้อยขี้หนูพี่น้องเยอะมากเลยครับนี่ครับ ดูครับบินว่อนเลย ใครไม่เคยเจอไม่เคยเจอมาดูคลิปกับอุ๊ชิตับเด้อครับนี่ครับ อ่าเก็บภาพนี้ไว้เพื่อให้ลูกให้หลานดูนี่ครับโอ้ดูบินว่อนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมดูที่เห็นเนี่ยนี่เยอะแยะเลยเนี่ย รวมเป็นเป็นเกือบสามสิบตัวครับมีฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวานี่ครับ อ่าโอเคครับ ก็ฝากกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะนำมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะ ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนกับนกอินทรีเหลือง นี่ครับสวัสดีครับ